คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรรับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องผู้ชมในทางหวยน้อยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันพุธที่ สิบสอง นะครับกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขเด่นที่ผมได้มา ก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดศูนย์กับสามนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับศูนย์จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ แล้วก็ศูนย์ หก สำหรับสามจะมีศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้านะครับเจาะนะครับสี่คู่สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สามตัวเด่นนะครับก็จะมีสอง ศูนย์ สาม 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 สี่ สาม สาม ห้า สอง สี่ สาม สาม สี่ ศูนย์นะครับสำหรับเบิ้ลจะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่เจาะให้สี่คู่สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ